สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูภาพยนตร์จีนแล้วก็ซีรีส์จีนค่ะเรามาอัปเดตนะคะภาพยนตร์จีนกันบ้างค่ะเรื่องตำนานรักเหนือภพนะคะเอ๊ะชื่อคุ้นมากๆเลยก็แน่นอนนะคะเรื่องนี้เคยสร้างเป็นซีรีส์มาแล้วแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณจ้าวลี่อิงสุดๆเช่นเดียวกันนะคะแสดงคู่กับคุณฮั่วเจี้ยนหัวนะคะในในยุคนั้นนะคะหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะคะแอดวานยังเป็นนู่นเลยค่ะวัยรุ่นตอน วัยรุ่นตอนต้นอยู่นะคะ <laughs> สำหรับในเวอร์ชันภาพยนตร์นะคะตำนานรักเหนือภพได้คุณเฉินตูหลิงนะคะมาเป็นฮวาเชียนกู่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เรื่องนี้จะมีกำหนดออนแอร์ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่น่าจะดีสุดๆสำหรับคุณเฉินตูหลิงเลยนะคะซึ่งในบทบาทนะคะหวานก็เห็นภาพแล้วประกอบแล้วก็เห็นว่าคุณเฉินตูหลิงก็เหมาะมากๆกับบทของฮวาเชียนกู่นะคะเป็นผู้หญิงที่มีร่างกายบอบบางแล้วก็มีความ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีความน่าทนุถนอมแต่ว่าก็สู้สุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะฝ่าด่านเคราะห์ของตัวเองไปเยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่าดันไปหลงรักนะคะป๋ายจือหัวซึ่งเป็น ซื่อฝูนะคะอาจารย์อาจารย์นะคะในตอนนั้น เออแต่ละโอ้ใครอ่ะแล้วใครมาแสดงเป็นป๋ายจือหัวนะคะก็คือนักแสดงที่ชื่อว่าหลี่เฉิงปินนะคะก็มารับบทเป็นป๋ายจือหัวในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นี่แหละค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นจุดสนใจของสาธารณชนเป็นอย่างมากเช่นกันเพราะว่าในเวอร์ชันซีรีส์นั้นทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะแต่จุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจกันก่อนก็คือภาพยนตร์เนี่ยมันยาวเพียงแค่แบบสองชั่วโมงอะไรแบบนี้ไม่เกินนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะมาให้เก็บรายละเอียดเน้นๆเยอะๆนะคะเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับในแนวละครนะคะซีรีส์ซึ่งในตอนนั้นมีโอ้ยทะลุแบบสี่สิบห้าตอนขึ้นไปนะคะสำหรับเรื่องนี้ไอ้ตำนานรักเหนือภพนะคะมันมันจะเอามาเปรียบเทียบกันแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเสน่ห์นะคะของการดูภาพยนตร์แล้วก็การดูซีรีส์นั้นนะคะมันจะต้องเอ่อในภาพยนตร์จะต้องมีความกระชับมากกว่านะคะชาวเน็ตจีนนะคะพูดถึงเวอร์ชั่นภาพยนตร์ของเรื่องตำนานรักเหนือภพอย่างไรบ้างหลังจากที่พวกเขาได้เห็นตัวอย่างออกมาบ้างแล้วนะคะรวมทั้งภาพนิ่งต่างๆนะคะก็เอาเป็นว่านะคะคนเรามันจะมีนิสัยแบบหนึ่ง <laughs> ก็คือพอเห็นแล้วนะคะคนที่ดีเนี่ยจะออกมาพูดเนี่ยไม่ค่อยเยอะค่ะแต่คนที่เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ชอบณจุดนั้นจุดนี้นะคะมักจะออกมาคอมเมนต์อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะส่วนที่ดีก็คือเขาก็ดีใจที่จะได้ดูกันในเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์แล้วนะแล้วก็เรื่องนี้มันก็ดูได้เรื่อยๆนะคะเป็นแนวเทพเซียนแบบที่จะถามว่าหนักมากไหมก็เป็นแนว แนวที่หนักเหมือนกันอะเป็นความรักระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ที่ที่ที่รักจริงๆอะเป็นความรักแบบรักแท้ๆเลยอะนะคะมันก็ต้องมันมันเข้าไม่ได้กับลัทธิของจื้ออะไรแบบนี้เต๋าอะไรอย่างงี้ก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันเป็นความรักที่ฝืนกับประเพณีวัฒนธรรมศีลธรรมที่เป็นความเชื่อของแบบคนจีนสมัยก่อนอะไรแบบนี้มันก็หนักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคนชอบดูนะคะในแนวนี้นะคะแต่ทีนี้ก็ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็มักจะพูดถึงว่าโอ๊ยพอเห็นหน้าตาการแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะของเอ่อในเรื่องนี้ของนักแสดงในเวอร์ชันภาพยนตร์แล้วเนี่ยดูเหมือนมันไม่ใช่แนวเซียนเซียเลยนะมีเสื้อผ้าตรงไหนเหรอที่มันเหมือนกับแนวเซียนเซียที่น่าเชื่อได้ว่าอย่างตัวของพระเอกนี่เป็นเซียนไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็มีการมีการบ่นกันเช่นนี้อ่ะมีการบ่นกันมาประมาณนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีการบ่นกันเรื่องของภาพลักษณ์ของพระเอกนะคะก็คือมีความหล่อไม่เท่ากับฮั่วเจี้ยนหัวในอดีตซึ่งเป็นภาพติดตาตรึงใจในรูปแบบของไปจือหัวที่มันอยู่ในใจของผู้คนที่ได้ดูละครเรื่องนั้นไปเออเนี่ยแหละหวานว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะเป็นจุดเป็นจุดอ่อนไหมอ่ะสำหรับภาพยนตร์ที่นำเอาซีรีส์นะคะที่เคยมีซีรีส์มาแล้วมาดัดแปลงเปลี่ยนมาเป็นแบบบทภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยมันจะมีภาพความทรงจำของเหล่าบรรดานักแสดงในเวอร์ชั่นซีรีส์อะไรแบบนี้มาเป็นตัวเปรียบเทียบนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจที่จะต้องรับกับจุดนี้ด้วยนะคะก็ชาวเน็ตบางคนก็ถึงกับบอกว่านะคะพอเห็นแบบเครื่องแต่งกายหลังจากที่คุณหลี่เฉิงปินแต่งออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้ดึงดูดอะไรเลยนะคะแล้วก็ถ้าพวกเขาเป็นฮวาเชียนกู่พวกเขาจะไม่ยอม <laughs> ที่จะไม่ยอมตายแล้วก็ไม่ยอมแบบเสียสละอะไรนะคะเพื่อเพื่อเอ่อเพื่อป๋ายจือหัวคนนี้อะไรแบบนี้นะคะก็โอ้ยแต่ละปากจัดนะคะ <laughs> ปากเก่งค่ะปากแจ๋วกันนะคะสำหรับชาวเน็ตนะคะเข้าใจได้ค่ะสิ่งที่เราจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นดาราหน้าใหม่ๆนะคะซึ่งก็จะเป็นคนที่แบบทางค่ายหรือว่า investor เขาอยากจะสนับสนุนขึ้นมาเป็นดาวรุ่งดวงต่อไปในวงการบันเทิงจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหนี่มั่นเทียนนะคะคนนี้ก็หน้าตาดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณไล่เหมยอิ่นนะคะคนนี้ก็หน้าตาดีค่ะน่าจับตามองแล้วก็มีคุณจางจื่อหนิงนะคะคนนี้พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะก็เอาเป็นว่านะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆลองไปดูรูปโปสเตอร์สิมันเป็นที่ <laughs> มันเป็นที่เทคนิคของการล้างรูปการจัดรูปหรือเปล่านะคะมันทำให้ดารานักแสดงดู drop ลงไปอ่ะเพราะว่าภาพมันมีความภาพมันมีความไม่สดชื่นอ่ะอย่างดาราหญิงนะคะเขาเขาก็ปรับแสงให้เป็นแบบโทนแต่งหน้าที่ค่อนข้างจะเข้มๆ dark dark ดำๆม่วงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันทำให้ความสวยความงามของเหล่าบรรดานักแสดงหญิงมันก็ลดลงไปอ่ะนะคะก็เอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆลองดูกันแล้วกันที่ที่ภาพนะคะหรือไม่ก็เข้าไปดูที่ใน My Drama List นะคะก็จะมีเรื่องนี้อยู่ด้วยนะคะถึงเป็นภาพยนตร์จีนเนี่ยแหละค่ะโปสเตอร์นะคะของเหล่าบรรดานักแสดงหญิงเนี่ยหวานว่าก็มีคุณเฉินตูหลิงอ่ะลอดอยู่คนเดียวนะคะเธอดูแล้วมีความสดใสแล้วก็ดูแล้วเมื่อดูนะคะเปรียบเทียบกับภาพโปสเตอร์ของท่านอื่นๆเนี่ยก็คือคุณเฉินตูหลิงนั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเลยนะคะ <laughs> อันนี้คือความคิดเห็นของแอดวานนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยแต่ละเออก็อยากให้เพื่อนๆมาพิสูจน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะลองเข้าไปดูรูปแล้วกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็รอดูอยู่แล้วแหละเรื่องนี้นะคะถ้า on air ออกมาเดี๋ยวหวานก็จะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่ดูแล้วว่าเออมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเรื่องราวพล็อตหลักเรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเอาบรรยากาศไงก็ดูในบรรยากาศของภาพยนตร์นะคะแล้วก็คุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นดาราหญิงในปีนี้ที่มีชื่ออยู่ในโปรเจกต์ต่างๆเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะนั่นก็หมายความว่ามีทีม backup ที่ที่แบบว่าจะส่งเสริมนะคะคุณเฉินตูหลิงให้แบบโด่งดังขึ้นมาเนี่ยแบบถือได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ดีๆนะคะเป็นซีรีส์ใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยคือจะมีชื่อของคุณเฉินตูหลิงเข้าไปจะเรียกได้ว่าคือเข้าไปอยู่ในถึงแม้ว่าจะไม่กี่ฉากแต่ก็ต้องมีเฉินตูหลิงอยู่ในนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นจันทราอัสดงนะคะแล้วก็มีมีอีกหลายๆเรื่องเลยเพื่อนๆสังเกตไหมล่ะการมีผลงานมากๆนะคะการได้ออกหน้าจอบ่อยๆก็จะทำให้แฟนๆจำเธอได้นะคะแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือฐานแฟนคลับนะคะก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นค่ะก็การที่ได้เห็นหน้าบ่อยๆนะคะผ่านทางอีเวนต์ผ่านทางละครก็จะช่วยทำให้ดารามีกระแสมากยิ่งขึ้นนะคะจุดนี้พวกเราเข้าใจกันดีแล้วก็จริงๆคุณเฉินตูหลิงก็มีความสวยงามแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างนะคะทรัพยากรพร้อมมากๆเลยค่ะเธอเป็นนางเอกนะคะที่เป็นตัวตัวนางเอกแท้ๆที่เป็นแบบคนเดียวของเรื่องเนี่ยก็มีมาหลายเรื่องเนาะอย่างจีนที่เป็นรีพับลิกันก็มีแสดงแล้วนะคะเธอก็มีเสน่ห์มากๆเลยเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังเจอบทที่ยังไม่ส่งอยู่ดีนะคะ ต้องรอค่ะรอให้ได้บทปังๆก่อนนะคะเรื่องนี้นะคะมันมีข่าวลือด้วยนะเพื่อนๆเอาเอาเป็นว่านะคะหวานเล่าให้ฟังแค่แบบมันเป็นข่าวลือไม่ได้รับการยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ <laughs> ก็บนเวยป๋อเนาะก็เคยลือกันในในตอนที่กำลังจะจะมีโปรเจกต์นะคะเปิดกล้องทำถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องตำนานรักเหนือภพนะคะว่าคุณเฉินตูหลิงเนาะเข้ามาแสดงในเรื่องนี้นะคะก็คืออยู่ในดีลที่ที่ได้รับค่าตัวน้อยมากค่ะเพื่อนๆน้อยมากๆแต่ว่าจะได้รับโอกาสนะคะในการที่จะเป็นนางเอกในเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นข่าวลือที่มีคนเขาเม้าท์มอยกันมานะคะแต่พอมาถึงณตอนนี้นะคะก็คือเรื่องนี้มันใช้เวลาถ่ายทำมาช่วงระยะหนึ่งแล้วนะคะก็คือมันผ่านมาแล้วประมาณปีกว่าๆค่ะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเพื่อนๆงงอีกคือไม่ใช่เวลาในการถ่ายทำเป็นปีกว่าๆนะคะคือมันถ่ายทำเสร็จมาแล้วนะคะก็คือรวมระยะเวลาแล้วก็คือเข้าเวลาประมาณหนึ่งปี นิดๆแล้วนะคะ และเดี๋ยวก็จะฉายในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทีนี้ในช่วงที่นะคะ ในช่วงที่คุณเฉินตูหลิงเนี่ยมีดีลที่จะมาแสดงในเรื่องนี้ในตอนแรกๆ ตอนนั้นคุณเฉินตูหลิงยังไม่มีชื่อเสียงเหมือนในขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับว่าดีลที่เธอแสดงในเรื่องนี้ก็คือแบบโอ้รับเงินน้อยมากๆ แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าตัวเลขคือเท่าไหร่ แต่น้อยมาก คือข่าวข่าวลือในจีนใช้คำว่าต่ำมากนะคะ ใช้คำว่ารับเงินต่ำมาก แต่ว่าก็คือได้โอกาสในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่พอมาถึงณจุดนี้นะคะ เวลานี้แล้วก็วันที่จะออกฉายของเรื่องตำนานรักเหนือภพนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยกลายเป็นว่านะคะ เป็นคุณเฉินตูหลิงเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นผู้ที่จะทำให้เรื่องนี้ได้เงินนะคะ คือคนจะดู เพราะว่าคนอยากดูคุณเฉินตูหลิง เพราะว่าเธอมีชื่อเสียง แล้วก็คนจำหน้าเธอได้แล้วนะคะ โอ้โหค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะ เป็นเรื่องราวที่หวานเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยที่ไม่การันตีใดๆว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นข่าวลือนะคะ แล้วก็หวานก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้สร้างผลกระทบที่มันไม่ดีกับนักแสดงนะคะ ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะ บางทีบอกแล้วว่าเงินไม่ได้สำคัญที่สุด โอกาสต่างหาก โอกาสที่จะทำให้ให้คนคนนั้นได้มายืนในจุดจุดหนึ่งที่ที่แสงไฟส่องมาถึงเขาแล้วคนเห็นเขานะคะ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินด้วยซ้ำไปค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวไว้ให้เรื่องนี้ on air นะคะ ออกอากาศนะคะ ฉายออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเฉินตูหลิงด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ